พุ้น อันนี้ก็บ่ได้กินดอกจ้า เอามาโชว์ให้เบิ่งว่าเครื่องเขาจุกเขาแน่นแค่ใดเนาะ เจ้าเก่าเจ้าประจำ อันนี้ก็คือโชว์ไปจั่งซี้นะพี่น้อง เอาตามนั้นล่ะเนาะ <laughs> พอได้ข้าวต้มแล้วก็ไปอย่างเร็วเลยจ้า ทำเวลาแหน่จักหน่อย ไปอย่างเร็วเลย ผลหมากรากไม้ก็บ่ได้ดอกจ้า ขอโปรโมทให้เพิ่นแหน่จักหน่อย ราคาก็ย่อมเยาได้ค่ะ ถุงละ 30 บาทเท่านั้น แต่ว่ายายไหมก็หิวหลายเนาะมื้อนี้ ก็ส่ำว่ากล่องข้าวก็สิได้ไปทำบุญซั้นเด้ ผู้ใดอยากได้ผักก็ออกไปเด้อจ้า มื้ออื่นยายไหมก็สิเอาไปพุ้นล่ะ ทางวัดทางวาเนาะ ก็มาล้างทำความสะอาดเนาะจ้า ก็เป็นเวลา 3 เพราะว่ามันเดิกมันดื่นแล้วมื้อนี้ก็ได้ ก็เป็นเวลาทุ่ม 2 ทุ่มแล้วเนาะจ้า นี่ล่ะแนวสิ่งที่ยายไหมนำหาล่ะจ้า อันนี้คือข้าวต้มโจ๊กเนาะ ข้าวต้มโจ๊กอุดรพุ้นล่ะจ้า นี่ขากลับมาก็ค่ำมืดแล้วเด้อจ้า นี่ก็เป็นเวลาทุ่มกว่าอีกคือเก่า มื้อนี้ก็เดิกดื่นอีกคือเก่า ก็มาแวะซื้อของจ้า ได้ผลไม้ได้บางลำ ตักคำใหญ่หลายก็สิฮ้อนไปโพด นี่ล่ะจ้า ความหิวของคน ก็สิได้ไปทำบุญซั้นเด้ ผู้ใดอยากได้ผักก็ออกไปเด้อจ้า มื้ออื่นยายไหมก็สิเอาไปพุ้นล่ะ ทางวัดทางวาเนาะ ก็มาล้างทำความสะอาดเนาะจ้า ก็เป็นเวลา 3 ทุ่ม อุดรพุ้นล่ะจ้า นี่ขากลับมาก็ค่ำมืดแล้วเด้อจ้า นี่ก็เป็นเวลาทุ่มกว่าอีกคือเก่า มื้อนี้ก็เดิกดื่นอีกคือเก่า ก็มาแวะซื้อของจ้า ได้ผลไม้ได้บางลำ ยุ่งหั้นนะพี่น้อง ก็คือเตรียมการไว้เลย ออกจากได้ของที่ต้องการแล้วก็ว่ามาพากันไปหาแนวกินแหน่จักหน่อยว่าซั่น อันนี้ก็คือการผักงามๆแบบนี้ยายไหมเอามาฝาก แล้วเจอกันในวัด ซื้อไปก่อนหน้านี้แล้ว อันนี้ก็เป็นทางผ่านเนาะจ้ะ ก็ลงมาก็เป้าหมายของเฮาก็คือกลับบ้านล่ะจ้ะ บ้านหนองหว้าน้อยของเฮาล่ะ ยายไหมก็ได้เนาะ ก็สิแม่นโพดแม่นโพ นี่ล่ะจ้า ภารกิจที่ยายไหมได้ไปเฮ็ดมาในมื้อนี้ก็คือการไปหาเก็บผักนี่ล่ะจ้า เอาผักมาว่ามื้ออื่น เพราะว่ามันเดิกมันดื่นแล้วมื้อนี้ก็ได้ ก็เป็นเวลาทุ่ม 2 ทุ่มแล้วเนาะจ้า นี่ล่ะแนวสิ่งที่ยายไหมนำหาล่ะจ้า อันนี้คือข้าวต้มโจ๊กเนาะ ข้าวต้มโจ๊ก ไปแต่ว่ากินบ่หวาดบ่ไหวแล้ว ก็คงสิได้เป็นเก็บไว้ล่ะจ้า อันนี้ ก็เลยได้กินข้าวต้มแค่ถ้วยเดียว เป็นจั่งใดคนจั่งยายไหม เลี่ยงกินเลี่ยงใหญ่ เลี่ยงตายเลี่ยงกลาง ซื้อไปก่อนหน้านี้แล้ว อันนี้ก็เป็นทางผ่านเนาะจ้ะ ก็ลงมาก็เป้าหมายของเฮาก็คือกลับบ้านล่ะจ้ะ บ้านหนองหว้าน้อยของเฮาล่ะ เป็นตลาดไนท์เด้อจ้า ตลาดไนท์เมืองหนองบัวลำภูของเฮา อันเป้าหมายก็มีอยู่แล้วล่ะ มื้อนี้ก็ย่างไปอย่างเร็วเลยจ้ะ สิย่างทอดน่องแหน่ก็บ่ได้ดอก น้อยขาแม่หั้นล่ะพี่น้อง เอาถุงเดียวก็สิบ่พอ ก็เลยเป็นข้าวต้มหนึ่ง แล้วก็ข้าวต้มมันข้าวเปียกเส้นหั้นสอง รวมกันเป็นสามถุงว่าซั่น มื้อนี้ยายไหมก็ได้ มาจ้า มื้อนี้ยายไหมก็พากันออกเดินทางอีกแล้ว มีภารกิจสำคัญเด้อจ้า มื้อนี้ก็พากันไปเนาะ ก็ให้เบิ่งให้จบคลิปเนาะ น้อยขาแม่หั้นล่ะพี่น้อง เอาถุงเดียวก็สิบ่พอ ก็เลยเป็นข้าวต้มหนึ่ง แล้วก็ข้าวต้มมันข้าวเปียกเส้นหั้นสอง รวมกันเป็นสามถุงว่าซั่น มื้อนี้ยายไหมก็ได้ ตักคำใหญ่หลายก็สิฮ้อนไปโพด นี่ล่ะจ้า ความหิวของคนจั่งซี้นะพี่น้อง เอาตามนั้นล่ะเนาะ <laughs> พอได้ข้าวต้มแล้วก็ไปอย่างเร็วเลยจ้า ทำเวลาแหน่จักหน่อย ไปอย่างเร็วเลย ผลหมากรากไม้ก็บ่ได้ดอกจ้า ยุ่งหั้นนะพี่น้อง ก็คือเตรียมการไว้เลย ออกจากได้ของที่ต้องการแล้วก็ว่ามาพากันไปหาแนวกินแหน่จักหน่อยว่าซั่น อันนี้ก็คือตักคำใหญ่หลายก็สิฮ้อนไปโพด นี่ล่ะจ้า ความหิวของคน การผักงามๆ แบบนี้ยายไหมเอามาฝาก แล้วเจอกันในวัดเนาะ ไปออกเดินทาง พอมาฮอดบ้านก็บ่พูดพร่ำทำเพลงเด้อจ้า ยายไหม เทข้าวต้มได้ก็ซดเลยบัดนี้ <laughs> ด้วยความหิวโหยเนาะจ้า ด้วยความเฮาแกงวุ้นเส้นนั่นล่ะจ้า แกงเส้นร่อน แต่ว่ามื้อนี้มาบ่ทัน ก็เลยได้แค่สองเมนู เป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำของยายไหมล่ะจ้า แซ่บแซ่บเจ้านี้ไป แต่ว่ากินบ่หวาดบ่ไหวแล้ว ก็คงสิได้เป็นเก็บไว้ล่ะจ้า อันนี้ ก็เลยได้กินข้าวต้มแค่ถ้วยเดียว เป็นจั่งใดคนจั่งยายไหม เลี่ยงกินเลี่ยงใหญ่ เลี่ยงตายเลี่ยงกลาง ก็ขอจัดหนักจัดเต็มแหน่จักหน่อย คันหนังท้องบ่ตึงหนังตาก็สิบ่หย่อน ยุ่งหั้นนะพี่น้อง ก็คือเตรียมการไว้เลย ออกจากได้ของที่ต้องการแล้วก็ว่ามาพากันไปหาแนวกินแหน่จักหน่อยว่าซั่น อันนี้ก็คืออิบไว้ก่อนว่าซั่น <laughs> ขออุบอิบไว้ก่อนว่าซั่น เพิ่นว่าหั้นเนาะ คันบอกมันก็สิบ่ม่วนเด้ แม่นบ่ล่ะ ว่ายายไหมหั้นสิพาไปไสเนาะ ก็เป็นการเดินทางไปทาง เอาเท่าใดก็บ่พอ กินเท่าใดก็ย้านแต่เจ้าของบ่อิ่ม เวลาสั่งเอานั่นเอาว่าซั่น ออกมาเทถุงหนึ่งก็เต็มถ้วยบักใหญ่พู้นเด้จ้า เทื่อมื้ออื่นเนาะ ก็สิได้ไปทำบุญจั่งซี้นะ ก็เลยอยากเตรียมไว้แหน่จักหน่อย ก็เก็บเอาอันใดก็ได้ เอาให้มันแล้วภายในคืนนี้ มื้ออื่นก็สิบ่ได้มีหยังให้ เพราะว่ามันดึกมันดื่นแล้ว มื้อนี้ก็ได้ ก็เป็นเวลาทุ่ม 2 ทุ่มแล้วเนาะจ้า นี่ล่ะแนวสิ่งที่ยายไหมนำหาจ้า อันนี้คือข้าวต้มโจ๊กเนาะ ข้าวต้มโจ๊ก ตักคำใหญ่หลายก็สิฮ้อนไปโพด นี่ล่ะจ้า ความหิวของคน ทุ่มกว่าแล้ว สำหรับคลิปนี้เด้อจ้าเด้อ ยายไหมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ ทำความสะอาดผักเรียบร้อยแล้ว มื้ออื่นเจอกันอยู่วัดของเฮาเด้อจ้า ผู้ใดต้องยุ่งหั้นนะพี่น้อง ก็คือเตรียมการไว้เลย ออกจากได้ของที่ต้องการแล้วก็ว่ามาพากันไปหาแนวกินแหน่จักหน่อยว่าซั่น อันนี้ก็คือ <laughs> คักบ่พี่น้อง คอนเซปต์ยายไหมคือโพดคือโพแท้ <laughs> คักบ่พี่น้อง คอนเซปต์ยายไหมคือโพดคือโพแท้ ค่ะ สิได้รู้ว่าภารกิจที่ยายไหมไปนั่นคืออิหยัง ในตอนนี้ก็สิพาเดินทางไปซะก่อน ก็สิบ่ทันได้บอกเนาะจ้า ก็สิบ่ทันได้เฉลยให้ฮู้นะ ก็ขออุบบ้านเฮาจ้า ตักคำใหญ่หลายก็สิฮ้อนไปโพด นี่ล่ะจ้า ความหิวของคน ทุ่มกว่าแล้ว สำหรับคลิปนี้เด้อจ้าเด้อ ยายไหมก็ ขอจบไปเพียงแค่นี้ ทำความสะอาดผักเรียบร้อยแล้ว มื้ออื่นเจอกันอยู่วัดของเฮาเด้อจ้า ผู้ใดต้องเนาะ ไปออกเดินทาง พอมาฮอดบ้านก็บ่พูดพร่ำทำเพลงเด้อจ้า ยายไหม เทข้าวต้มได้ก็ซดเลยบัดนี้ <laughs> ด้วยความหิวโหยเนาะจ้า ด้วยความไป แต่ว่ากินบ่หวาดบ่ไหวแล้ว ก็คงสิได้เป็นเก็บไว้ล่ะจ้า อันนี้ ก็เลยได้กินข้าวต้มแค่ถ้วยเดียว เป็นจั่งใดคนจั่งยายไหม เลี่ยงกินเลี่ยงใหญ่ เลี่ยงตายเลี่ยงกลาง การผักงามๆ แบบนี้ยายไหมเอามาฝาก แล้วเจอกันในวัด แล้วก็มีต้มข้าวเปียกเส้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นแกงเส้นบ้าน แล้วก็มีต้มข้าวเปียกเส้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นแกงเส้นบ้าน เอาเท่าใดก็บ่พอกิน เท่าใดก็ย้านแต่เจ้าของบ่อิ่ม เวลาสั่งเอานั่นเอาว่าซั้น ออกมาเทถุงหนึ่งก็เต็มถ้วยบักใหญ่พู้นเด้จ้า ค่ะ สิได้รู้ว่าภารกิจที่ยายไหมไปนั่นคืออิหยัง ในตอนนี้ก็สิพาเดินทางไปซะก่อน ก็สิบ่ทันได้บอกเนาะจ้า ก็สิบ่ทันได้เฉลยให้ฮู้นะ ก็ขออุบ อันก็ส่ำว่ากล่องข้าวน้อยขาแม่คือว่าหั้นล่ะ ยามหิวมา เอาปานใดก็เอาบ่พอ ขนเอาว่าซั้น สั่งเอาว่าซั้นเพิ่น เอากินกินยายไหม มาจ้า มื้อนี้ยายไหมก็พากันออกเดินทางอีกแล้ว มีภารกิจสำคัญเด้อจ้า มื้อนี้ก็พากันไปเนาะ ก็ให้เบิ่งให้จบคลิปเนาะ เฮาแกงวุ้นเส้นนั่นล่ะจ้า แกงเส้นร่อน แต่ว่ามื้อนี้มาบ่ทัน ก็เลยได้แค่สองเมนู เป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำของยายไหมล่ะจ้า แซ่บแซ่บเจ้านี้ เพราะว่ามันเดิกมันดื่นแล้ว มื้อนี้ก็ได้ ก็เป็นเวลาทุ่ม 2 ทุ่มแล้วเนาะจ้า นี่ล่ะแนวสิ่งที่ยายไหมนำหาล่ะจ้า อันนี้คือข้าวต้มโจ๊กเนาะ ข้าวต้มโจ๊ก ตักคำใหญ่หลายก็สิฮ้อนไปโพด นี่ล่ะจ้า ความหิวของคนอุดรพู้นล่ะจ้า นี่ขากลับมาก็ค่ำมืดแล้วเด้อจ้า นี่ก็เป็นเวลาทุ่มกว่าอีกคือเก่า มื้อนี้ก็เดิกดื่นอีกคือเก่า ก็มาแวะซื้อของจ้า ได้ผลไม้ได้บักละมุด ออกจากหั้นก็มาเอาไข่ อันว่าซั่นเพิ่นว่า อยากได้ไข่ว่าซั่น น้อยขาแม่หั้นล่ะพี่น้อง เอาถุงเดียวก็สิบ่พอ ก็เลยเป็นข้าวต้มหนึ่ง แล้วก็ข้าวต้มมันข้าวเปียกเส้นหั้นสอง รวมกันเป็นสามถุงว่าซั่น มื้อนี้ยายไหมก็ได้ น้อยขาแม่หั้นล่ะพี่น้อง เอาถุงเดียวก็สิบ่พอ ก็เลยเป็นข้าวต้มหนึ่ง แล้วก็ข้าวต้มมันข้าวเปียกเส้นหั้นสอง รวมกันเป็นสามถุงว่าซั่น มื้อนี้ยายไหมก็ได้ มาจ้า มื้อนี้ยายไหมก็พากันออกเดินทางอีกแล้ว มีภารกิจสำคัญเด้อจ้า มื้อนี้ก็พากันไปเนาะ ก็ให้เบิ่งให้จบคลิปเนาะ น้อยขาแม่หั้นล่ะพี่น้อง เอาถุงเดียวก็สิบ่พอ ก็เลยเป็นข้าวต้มหนึ่ง แล้วก็ข้าวต้มมันข้าวเปียกเส้นหั้นสอง รวมกันเป็นสามถุงว่าซั่น มื้อนี้ยายไหมก็ได้ เพราะว่ามันเดิกมันดื่นแล้ว มื้อนี้ก็ได้ ก็เป็นเวลาทุ่ม 2 ทุ่มแล้วเนาะจ้า นี่ล่ะแนวสิ่งที่ยายไหมนำหาล่ะจ้า อันนี้คือข้าวต้มโจ๊กเนาะ ข้าวต้มโจ๊ก เที่ยมื้ออื่นเนาะ ก็สิได้ไปทำบุญจั่งซี้นะ ก็เลยอยากเตรียมไว้แหน่จักหน่อย ก็เก็บเอาอันใดก็ได้ เอาให้มันแล้วภายในคืนนี้ มื้ออื่นก็สิบ่ได้มีหยังให้จั่งซี้นะพี่น้อง เอาตามนั้นล่ะเนาะ <laughs> พอได้ข้าวต้มแล้วก็ไปอย่างเร็วเลยจ้ะ ทำเวลาแหน่จักหน่อย ไปอย่างเร็วเลย ผลหมากรากไม้ก็บ่ได้ดอกจ้า พุ้น อันนี้ก็บ่ได้กินดอกจ้า เอามาโชว์ให้เบิ่งว่าเครื่องเขาจุกเขาแน่นแค่ใดเนาะ เจ้าเก่าเจ้าประจำ อันนี้ก็คือโชว์ปันเทื่อมื้ออื่นเนาะ ก็สิได้ไปทำบุญจั่งซี้นะ ก็เลยอยากเตรียมไว้แหน่จักหน่อย ก็เก็บเอาอันใดก็ได้ เอาให้มันแล้วภายในคืนนี้ มื้ออื่นก็สิบ่ได้มีหยังให้หมด ออกจากหั้นก็มาเอาไข่ อันว่าซั่นเพิ่นว่า อยากได้ไข่ว่าซั่น แล้วก็มีต้มข้าวเปียกเส้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นแกงเส้นบ้านเนาะ ไปออกเดินทาง พอมาฮอดบ้านก็บ่พูดพร่ำทำเพลงเด้อจ้า ยายไหม เทข้าวต้มได้ก็ซดเลยบัดนี้ <laughs> ด้วยความหิวโหยเนาะจ้ะ ด้วยความไป แต่ว่า